Fearless เนี่ยไม่มี เอ็ม วี นะ มันจะมีแค่ perform เฉยๆ
อือฮึ
อันที่ให้ดูจะเป็นแบบ full cam นะ จะได้ดูเหมือนแบบท่าเต้นรวมๆ ก็เผื่อมีคอมเมนต์อะไรก็ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวดูรอบแรกดูยาวไปก่อนแล้วกันเนาะ เพลงเคยฟังอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ อ๋อเพราะมันต้องมีอย่างงี้เฮ้ยเฮ้ยล้มอ่ะนะ
เปล่าเขาตั้งใจ
อ๋อตกใจ อ๋อก็คือมีไอ้ไอ้ท่าเนี่ยนะ
อืม
ไอ้ท่าดมเหมือนเดิม
ใช่
นี่แบบจับมือกันนะ
ดูออกไหม
ฮะฮะ
ว่า represent แบบ
อ่าดอกไม้
ต้นไม้แล้วก็ดึงแอปเปิลมา
อ๋อ มันก็ให้ feel แบบเหมือนเป็น stage play กันหนึ่ง
อืม
โห
มันเป็นแดน backup
เอา backup
อืม
backup คือที่ไม่ใส่ชุดดำใช่ไหม
ใช่
อืมโหเอาว่ะ อืมอันนี้เด่น
อืม
ได้เด่นเต็มที่อันนี้คืออะไร
leader
ไม่อันนี้คืออะไร ประมาณแบบเอาหัวใจกูกลับมาอะไรเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวดูเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดอีกที ก็จะจบด้วยพี่จอช ซึ่งเป็นคนเปิด Fearless เอ้ย Fierce ตอน
มันประมาณว่าแบบเหมือน คืออันนี้นี่อันนี้เดา
อ่ะ
เหมือนประมาณว่าแบบ
เดา
อันอันอันที่แล้วก็คือประมาณว่าแบบกลัวอะไรอย่างงี้เป็นความกลัวอันนี้คือเหมือนประมาณว่าอันนั้นมันเก่าไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยแบบเอาเอาแบบ
อืม
give me something new อะไรเงี้ยนะ
อืมฉันไม่กลัวอีกแล้วอะไรอย่างนั้น ดูแบบเจาะหน้าไหม
ดูยากมาเลยเพราะแสงสีเสียง แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นไรนะ
อ่า
แต่แดนเซอร์
เด่นเนาะ
<laughs> มันมีแดนเซอร์คนหนึ่งที่เด่น
คนไหนอะ
มันคือพี่โรสอยู่คนหนึ่ง
<laughs>
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันตอนเขามาเข้ามากูก็มองเขาคนเดียวเลย
มอง SEVENTEEN สิ โถ
มัน
หึ
มันได้ perform live เยอะไหมเพลงนี้
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอืมผมก็อืมยากแหละ
มันมีครั้งเนี้ยครั้งเดียวแล้วก็ไปเหมือนแบบหมายถึงว่าที่ได้แบบ stage เต็มๆมานะก็มีอันเนี้ยแล้วก็ที่เหลือก็จะมีแบบเหมือนไปไปรวม เป็น stage แบบปลายปี
เมดเล่ อ๋อ
งานปลายปีอะที่ไปรวมกับเพลงอื่นอะไรเงี้ยก็
เราได้เราเราได้เราได้ perform ไหม
ได้นิดได้ มาดูแบบ เจาะหน้าไหม
ก็ได้มั้ง หน้าพี่โหดจริงๆเลยโกรธใครมาวะเนี่ย
Fearless ไง เผื่อเธอจะเก็บ detail
นั่นน่ะ มันคือพี่คนนั้นน่ะ เห็นไหมมันเด่นนะกูบอกอ้าว
อ่ะ อย่ามองเขาสิ
จะพยายาม อืม
โอเค
อืมแต่เขาจะชอบ แบบมี trio แบบเป็นแบบเป็นวงเล็กๆให้
อืม อืม
อืม อืม นี่แนวนี้
อืม เลยต้องมี backup ไง
อืม มองเห็นได้ไงวะ
<laughs>
นี่ก็อีกคน แต่นั้นหนักเลยอะ อืม นี่คืออะไร mirror กันเหรอ
อืม
อืม อืม <laughs> เห็นอะไรวะพี่ โอ้ย
อยากแกล้งจอย
คือหน้าเขานิ่งอ่ะ
เออก็มันเป็นอย่างนั้นแหละไอท่อนเมื่อกี้อะที่เป็นจองฮันดึงท่อนจาก Fierce มา แล้วซึงกวนต่อ มันจะเป็นทำนองเดียวกันแต่มันร้องความเนื้อเพลงจะคนละแบบ
คือแบบเป็นคำเดียวกันแต่ความหมายคนละอย่าง
มันคือเหมือนเป็นประโยคแบบเดียวรูปแบบประโยคเดียวกันแต่มันเปลี่ยนนิดนึงเพื่อเป็นการเหมือนต่อกันนะ
อืม ไอตอนที่วิ่งวิ่งกระโดดอ่ะอืมไอวิ่งวิ่งวิ่งกระโดดอันนั้นคือ
จองฮันนะท่อนนั้นอะเหมือนแบบเหมือนคนก็ถกกันเยอะเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันอันตรายมันก็แบบเหมือนมันต้องเชื่อใจด้วยแล้วก็แบบเหมือนเรื่องความปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันอันตราย
เพราะว่าคนที่รับไม่ใช่ backup ไงคนที่รับเป็น member
อืม
เธอได้ดู detail ชุดปะ
ชุดมัน มันจะมีก็อย่างที่บอกมันแบบมันจะมีคนที่แบบไอ้ผ้าไอ้น้ำเงินนั่นน่ะ
อ่าอ่า
ซึ่งเห็นจากไอ้ตอนที่มันเด็ดแอปเปิลนั่นกันด้วย
อ่าเออเออ
มันเลยให้ feel แบบนั่นน่ะ Prince แบบ
อืม
สโนไวท์อะไรอย่างเงี้ยน่ะเพราะว่าพี่แกได้ขึ้นมาก่อนพี่แกได้ได้โดนได้โดนยกขึ้นมาก่อนตอนแรก
อืม อ่าแต่ว่าคนที่ปีนขึ้นไป
ยก
ดี เค ก็มีผ้าเหมือนกัน
อ่าใช่
คนที่มีผ้าเนี่ยจะมี ดี เค มีวอนอูแล้วก็มินกิวใช่ไหมนอกจาก
อืมฮึ
detail เรื่องคนที่มีผ้าแล้วอ่ะมันจะมีที่เสื้อขาด
อ่าอันนี้กูไม่รู้
อ่ะมีเสื้อขาดมีแบบผ้าพันแผลอะ
อ๋ออ๋อเพราะมันแผลเห็นอ่า
อ่ะ แล้วก็คนที่เป็น leader เอสคูปอูจีแล้วก็โฮชิจะมีพู่ดำๆอยู่แต่คือด้วยความที่มันสีดำอ่ะมันเลยจะมองยากนิดนึงแต่มันจะมีพู่อยู่คนที่เป็น leader สามคน
อืมฮึ ใช่ไหมอันนี้คืออันนี้คือแฟนดอมเขา theory มาอันนี้คือมันคิดเอง
ไอ้เรื่องชุดอะมันเห็นความแตกต่างอยู่แล้วอะแต่ว่ามันแตกต่างเพราะอะไรเธอมีไอเดียไหมล่ะ
อือฮึ มีรูปไหม
รูปชุดเหรอ
รูปชุดทั้งทีม
แต่เพราะมันชุดมันเหมือนทหารหน่อย
อ่าโอเคอืม
พวกแบบเบอร์นอนดีเอโจชัวอะไรเงี้ยที่แบบเสื้อแล้วมีรอยขาดก็จะเป็นด่านแรกใช่ปะ
อืม
ขึ้นมาก็เป็นแบบที่เป็นผ้าน้ำเงินอาจจะเป็นเหมือนแบบ
high class หน่อยรอย่อ
ถ้าอย่างเป็นหมากรุกฉันนึกถึงบิชอปอะ
อืมอืม
แล้วส่วนพวก leader ก็จะเป็นเหมือนเป็น king หัวหน้าหน่วย unit แล้วชุดมันก็
หาไม่เจอ
พอมันพอชุดมันมี detail มันก็เลยทำให้แบบต้องมองอะ
อืม